ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่นะคะ ค่ะของเข้าใหม่วันนี้ค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ 2,700 บาทค่ะ ไอ คุณแม่พูดผิดนะคะ ค่ะคลิปมันต่อกันค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะลายนาคีค่ะ เป็นสีฟ้าครามค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะสีฟ้าครามค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับเป็นของฝากของขวัญนะคะ ค่ะให้คุณยายคุณย่าของเราค่ะ 1,700 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ อันนี้ก็ลายค่ะเต่างับค่ะ 1,700 บาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,700 บาทนะคะ เป็นลายเต่างับนะคะ ค่ะราคานี้ค่ะ พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะ ราคานี้นะคะ ค่ะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีอันนี้ค่ะ ค่ะออกโทนสีม่วงชมพูนะคะ ค่ะเป็นชมพูค่ะชมม่วงชมพู ค่ะนี่ก็สวยค่ะ นี่ก็ลายขอค่ะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะ 1,700 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะราคานี้พอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงนะคะ 1,700 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกทักเข้ามาค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะลายขอค่ะขอก้นหอยไอ้ขอค่ะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ขออุ้มทรัพย์เหมือนกันนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะเป็นค่ะผืนนี้ค่ะเครือสมอทอมือนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะเครือสมอทอมือค่ะ ค่ะลายเส้นลายอย่าเส้นอยู่ที่เส้นยืนนะคะเส้นยืนเขาจะทำเป็นลายนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะลายนี้ค่ะสวยค่ะลายนี้ค่ะมาแรงนะคะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ ขออุ้มทรัพย์นะคะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะเป็นลายเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเครือสมอค่ะเส้นยืนนะคะ ค่ะจะเป็นเส้นยืนผ่านค่ะผ่านทางเส้นไอผ่านขวางแบบนี้นะคะมันเป็นเส้นยืนนะคะค่ะเส้นเล็กๆค่ะเครือสมอค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็น ขีดค่ะทำเป็นไอ้ขั้นนะคะเป็นหมี่ขั้นนะคะ ค่ะเป็นหมี่คมห้าแล้วก็ขั้นค่ะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายไปให้คนเฒ่าคนแก่จะไปฝาก ญาติพี่น้องก็ ค่ะก็เหมาะสมนะคะราคา 1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,700 บาทค่ะ 1,700 บาทค่ะสวยไม่สางาม เลือหลายค่ะ ค่ะนี่ก็ลายนี้ก็สวยค่ะเป็นดอกชบาค่ะ ขอก้ามปูล้อมดอกชบานะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางพื้นผ้าเป็นสีโกโก้ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเอาไปฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะหนานิ่มแน่นค่ะความยาว2เมตรกว้าง1เมตรนะคะ ค่ะยาว2กว้าง1มาตรฐานของผืนผ้าค่ะ1,700 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็นิ่มค่ะอาบน้ำยาเรียบร้อยค่ะสิเป็นม่วงพาณิชย์นะคะพื้นผ้าค่ะลายรวงข้าวค่ะ สวยไม่สางงามไม่ จืดจางค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะลายรวงข้าวนะคะ ค่ะพื้นผ้าสีม่วงพาณิชย์ค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะสีม่วงพาณิชย์ค่ะเป็นม่วงพาณิชย์นะคะ ค่ะพื้นผ้าคือม่วงพาณิชย์ค่ะสวยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นรูปหัวใจใบโพสวยงามมากค่ะ ผืนนี้ก็หนาค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ ราคา 1,700 จะหนานิ่มแน่นนะคะสวยไม่ส่างนะคะ ค่ะลายนี้ก็ร้อยดาวค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดค่ะร้อยดาวค่ะ 1,700 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะค่ะ 1,700 บาทค่ะเป็นลาย ค่ะลาย ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกแก้วค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะร้อยดาวค่ะเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าในลายผ้าไหมนะคะ ค่ะลายผ้าไหมมัดหมี่นะคะมาเป็นลายผ้าไหมมัดหมี่ค่ะร้อยดาวยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ สวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเขาทำเป็นแค่ขั้นค่ะเป็นหมี่ขั้นนะคะ ค่ะหมี่ขั้นช่องทางน้ำไหลแต่สวยค่ะค่ะคุณแม่ สวยค่ะผืนนี้สวยมากงามมากเลยค่ะ 1,700 บาทค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะแปลกๆทำแปลกๆนะคะ ขั้นก็มีขอแล้วก็มีลายโฮนมาผสมกันค่ะออกมาก็คือคำว่าสวยค่ะ เขาจะดัดแปลงค่ะช่างเขาจะดัดแปลงเอาค่ะพัฒนาการค่ะพัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะพัฒนาการด้านฝีมือการมัดหมี่นะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะพื้นนี้ก็ลายสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะ ค่ะเป็นเหมือนอันนี้ค่ะ เหมือนดอกแก้วนั่นแหละแต่พัฒนาการด้านมัดหมี่ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะดอกแก้วค่ะดอกแก้วพัฒนาการนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะ 1,700 บาทค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกทักทายมาค่ะ คุณแม่จัดตามคำขอนะคะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ